มาหดเห็ดฟางพี่น้อง มันแห้งหลาย บ่ได้หดโดนแล้ว บ่ค่อยเกิดเลยช่วงนี้ คันเฮาบ่มานำก็บ่มา พระเอกก็เลย ต้องได้มานำกัน แม่ทัพนำหน้าจั่งไปนี่ ไปทางใดมาทางใดข้อยงึดหลาย
งานหลาย งานรัดตัว
เออ แม่นอยู่ดอก
ไปงานราษฎร์งานหลวง
ดาราดัง ไปฟ้าวไปเอามาหด คันเฮาบ่มานำก็บ่มา ปานอยู่ไกลแม่นบ่ไกลจักเม็ด เบิ่งดูพี่น้อง เฮ้ย โบกละคู่พอดีล่ะ เห็นอยู่ในคลิปเพิ่นเฮ็ด มันเกิดบักหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เพิ่นเอาปุ๋ยคอกมาใส่นี่ ป้าลัยก็เลยลองเฮ็ดคือเพิ่นลองเบิ่ง เอาต้นกล้วยมาใส่ หัวแต่ไปเห็นคลิปเพิ่นเนาะ นี่ ปุ๋ยคอกใส่พร้อม แล้วก็ให้ลุงหดน้ำพร้อม แล้วก็สิเอาไว้ เฮ็ดง่ายค่ะพี่น้อง เห็ดฟางนี่ เฮ็ดง่ายกินง่าย บ่หาแต่ได้ไปซื้อกัน เฮาเฮ็ดกินในครัวเรือนของเฮา อันนี้กินจนขี้คร้านแล้วแม่นบ่ลุง
แม่น
เบิ่งดูดอก
กินจนเปิดแล้ว
กินจนเปิดแล้ว จนคร้านแล้ว เฮาก็แบ่งให้พี่ให้น้อง
ให้น้องมาเก็บ
เวลาคนมาเล่นนำ ล่อให้คนมาเล่นนำ <laughs> ล่อให้คนมาเล่นนำ ก็เอาเห็ดฟางให้เพิ่น มันก็มาดูตั๊วเนาะ นี่ล่ะเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดลับผู้ใดบ่มีพี่น้องก็มาหาเทื่อ
เอา หดลองมึงกันนะ แต่ว่าแต่เจ้าของเก่งหลาย
เอ้ย บ่เก่งก็สามารถสิเป็นเมียเจ้าได้เนาะ
หดเฮ็ด
เฮ็ดได้เบิดล่ะ ซาสิเฮ็ดเนาะ
ลองดู
มีผัวซื่อๆ จั่งบ่เฮ็ด
เฮ็ด
ให้ผัวเฮ็ด
จะเว้าดู เฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด
มันแห้งคักเนาะพี่น้อง มันแห้งคัก ต้องหด หดหลายๆ หดชุ่ม
ๆ คือบ่เทลงโลดเฒ่า เทลงเลย เออ เอาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไปเลย
มันก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดลองเบิ่ง เกิดดีๆ เกิดได้หลาย
เอา เร่งเขาเฒ่า เร่งเขา
หดไปให้มันชุ่มชื่น นิดไปทีละเล็กทีละน้อยสิละ มันจั่งบ่จากลงเทื่อเดียว มันก็สิได้ชุ่มชื่นอย่างสม่ำเสมอ คันมันเกิดหลายๆ จั่งซี้ เฮาก็ได้ถ่ายคลิปพร้อมเนาะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องกินนำ เวลาเฮ็ดเล่นไปอยู่บ้านเฮา
เอาหดไป ใกล้ทั่วแล้ว เฮ็ดไป
อีกอันเดียว เอาอันนี้ห้อย ห้อยหดน้ำเลยดิ
แม่น หดแล้วนั่น
เอามาเดี๋ยวเจ้าปิดท้ายบัดนี้
เออ เอา
มาแล้ว ปิดท้ายบัดนี้ เอาซ้ำอีก คู่ที่สอง หดไปให้ทั่วถึงเถาะ ปิดซะบัดนี้
ใกล้แล้ว เบิ่งดู ภาษาเฮ็ดสองคู่หนึ่งพุ้นล่ะ เฮาเป็นผู้เฮ็ด เจ้าของเป็นผู้เมียพุ้นล่ะ ไปนั่งเฮ็ดอยู่พุ้นล่ะ โอ้ย แต่ว่าเป็นหยังเนาะ
บ่ค่อยเฮ็ดเวียกซะเลยบ่ เมื่อย
ภาษาเฮ็ดสองคู่เด้ นอกนั้นมีแต่เฮาเฮ็ด
เจ้าจะมาถ่ายข่อย ข่อยจะไปปิด เจ้าไปปิดอันผ้ายางไป
เอ้า บัดนี้จะได้ปิดผ้ายางแล้ว โอเค เอ้า